มาม่าเกาหลีค่ะทุกคน ฉันผู้ตกเป็นทาสการตลาด ทุกทีร่ำไป ชุบ เขาบอกว่าเป็นมาม่าเกาหลีพร้อมทานไม่ต้องต้ม คือจริงๆเห็นรีวิวใน TikTok เยอะมากก็เลยมือบอล กดสั่ง ก็มีวิธีการทำแล้วก็มีฮาลาลด้วยทุกคน มี เอช เอ ซี ซี พี อีก ว้าว มาดูกันจะเก๋กืดแค่ไหน โอ้ เปิดออกมาเป็นอย่างนี้เลย เฮ้ยเขาห่อมาดีนะ นี่ ว้าว อุ้ยห่อมาดี เวอร์อยู่ แล้วก็ปึ้ง หุยอันนี้ดี เก็บไว้ใช้ต่อได้ไหม ว้าว อืม จะมีแบบนี้ ดึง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 มีพริก อู้ น่าจะเผ็ด อ่ะ เขาบอกว่า ฉีกซอง ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ อู้เส้นดำอ่ะทุกคน อืม หอมอยู่นะ ว้าว เทน้ำออก เทใส่อะไร เทน้ำออกแล้ว ได้กลิ่นเหมือนแบบสาหร่าย เออ ได้กลิ่นเหมือนสาหร่าย อืม เขาบอกว่าเป็นคีโต แล้วก็แปดแคลเท่านั้นเอง นี่ทุกคนได้ยินเสียงไหมเสียงเส้นนะทุกคน เนี่ย นี่ ไหนๆลองชิมดิเหมือนเส้นบุกเลย เออ หรือว่าเส้นบุก ไม่แน่ใจ แล้วก็ อุ๊ย ตัดดีกว่า ว้าว แล้วก็เป็นพริกอ่ะ โอ้ พริกแดงมากอ่ะทุกคน ว้าว พริกแอบแดงนะ อุ๊ย หกไหม พริกเป็นแบบนี้ พริกแดงมาก ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม ไม่รู้จะมองกล้องไหน นี่ พริกเป็นแบบนี้ อู้ คนให้เข้ากัน ว้าว นี่ทุกคน เราจะคนให้เข้ากัน อืม บะหมี่เกาหลี เห็นเขารีวิวกันเยอะ ก็อยากกินบ้าง เอาสิ สายสุขภาพห้ามพลาดนะเนี่ย แปดแคลเอง ว่าน้ำลายแตกไหม อยากให้กล้องมีกลิ่นอ่ะ อืม อืม มาลุย อืม ถ้าจะกินแบบนี้เฉยๆมันจะดูไม่น่ากินนะ เราต้องเพิ่มผัก อืม เขามีแบบ แปดแคลบอก แล้วก็ ผักต้ม ซื้อมาจากตลาดจ้ะ แต่ถ้าใครไม่อยากได้แปดแคล แนะนำนะคะ ให้ เพิ่มไข่ลงไป ก็จะได้มากกว่าแปดแคลแน่นอน เออ อืม เส้นเนี่ย จะมีความคล้ายขนมจีน แต่จะเป็น บุกบุกอ่ะ ออกบุกบุก ตุบตุบบุกบุก อืม แล้วก็ ถ้าเกิดว่า ใครชอบแบบ ความเผ็ดร้อนแบบ หม่าล่า อืม แนะนำ อืม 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 ดูสิทุกคน อืม อืม พริก อืม กินกับผักคือดีมาก เนี่ย ทุกคน อืม อืม จัดจ้านมาก อืม ดูพริกดิ ดูพริกดิทุกคนแดงมากเลย อืม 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 มีความแบบ อืมเผ็ดร้อน อันนี้จริงนะ เส้นแบบ บุกๆอ่ะ อืม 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 ไม่ไหว ไม่แปลกแคลแล้วนะ เพราะว่า เผ็ดมาก อืม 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 ชะอม อืมทุกคน อืม อืม ไป จะหมดแล้ว ดูความแดง อืม อืม แซ่บมาก แซ่บมากอ่ะทุกคนเนี่ย อืม วิธีรับประทาน อืม โอ้ย ได้ ได้แล้ว หมดแล้ว น้ำมูกไหล เนี่ย หมดละ อืม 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 เผ็ดมาก ทุกคน พี่กินหมดแล้ว อืมอร่อย อืม พอ ไม่ไหว เผ็ดเบอร์ อือหืออืมขี้มูก อืม อร่อย แต่กินเอาสุขภาพเลย กินเอาอร่อยกินเอาแซ่บ ใครชอบเผ็ด แนะนำ ชาไข่มุกจะเยียวยาทุกอย่าง อืม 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 โอเค ทุกคน ไปแล้วนะ บ๊ายบาย อืม Follow for more.